วันนี้ขอนำเสนอคอมโบนรกอีกคอมโบหนึ่งลูอี้กับเพน บอกเลยว่าปวดหัวยิ่งกว่าอาญากับทาร่า เซฟิล่าเราโดนลอริออนแม่งไล่วะกำลังไปกำลังไป เซฟิล่า ulti ไปแล้ว เฮ้ยลอริออนยังไม่สี่ฆ่ามันฆ่ามัน อีลอกฟอเรนเล่นแม่งดิฟอเรนฮายาไคอยู่ฟอเรนอุ้ยเอลสูกับเออร์เล่าอย่านะฟอเรนฝั่งนู้นดันไป โอ้ยคือโดนดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอบอบอฟอเรน <laughs> ฟอเรนแม่ง warp กวนโอ้ยจะจัด เวท buff แดงฝั่งตรงข้ามนี่ไงนี่ไงเอลสูอยู่นู้นอะไรเอลสูหืมไม่ได้แดกหรอกฮายาจะเอาเหรออย่าเลยดีกว่าไหมฮายาเฮ้ยพี่แกลูดว่ะได้ไหมนั่นกูวางบ่อเข้าบ่อยะฮายา what กูอุตส่าห์ล้างฮายาอย่าบอกนะว่าฆ่าลอริออนได้อะได้ปะนั่น กูวางบ่อไว้ตรงนี้ฮายาเฮ้ยฉัน summon ฮายาไหนฟอเรนมา แต่ไม่เป็นไรฮายาก็ไปอยู่ มังกรเล็กมันขึ้นน่ะ ต้องอยู่มังกรเล็กแน่ๆสปินมาแล้ว อยู่ปะอยู่จริงด้วยบวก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 กระโดดใส่ไปกบกระโดดใส่ไปกบช่วยด้วยช่วยด้วย what ทุกคนเห็นย่าตรงนั้นไหมนี่แน่มันนี่อีกกระลอกอีนี่ไงเพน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 บอบอบอและนี่คือความโกงของเพนลูอี้เพนไปแล้ว เลือดเต็ม ตามมาเลยจ้ะฟอเรนสวัสดีจ้ะเออเล่ามานี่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 เฮ้ย มันโดดสกายฟอร์อยู่ไหนวะนั่น ตายไหมเออ ทุกคนเข้าบอฟอเรนกลับบ้าน เข้าทันด้วยแฮะ ฟอเรนกับอาญาอยู่ตรงนี้หืมเพนโอ้โห ไม่มีใครหยุดพี่แกได้แล้วว่ะ อืมฮึวางบอเพนนั่นแหละฮายะฮายะลึกไปเพื่อน What มันสกายฟอร์อีกแล้วทุกคน ทุกคนฆ่ามัน เรียกเซฟิล่ากลับมา นี่แน่อุ้ยถ้าไม่มีโดดนะเอื้อนี่ถ้าเอลสูยิงนี่ใครจะตายวะอยากรู้จังเลย เลือดแต่ละคนแบบว่าน่ารัก ต้องการพักพวกทุกคนฆ่ามัน What เหมือนจะฟิกไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ฆ่ามันทุกคน เออ อะไรบรรลุมาตุ้มกันด้านเลนกลางวะนั่นบอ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 อ่ะอ่ะอ่ะทุกคนกลับได้ไหมเนี่ยโอ้นี่ปาฏิหาริย์สำหรับฟอเรนมาก กูนี่สวดมนต์ให้ฟอเรนไปแล้ว เยี่ยมเลย อือหืออ้าว สวัสดีจ้าฟอเรนแล้วมาเจอฟอเรนอีก เอ้ย มา มันจะรอดเหรอไม่นะ อ้าว เพนบอก มึง ไม่มีใครรอด เกิดขนาดนี้ กลับบ้านว้าไปเพื่อนๆ เลือดแต่ละคน อ้าว มีคนตกรถ ไม่เป็นไร ยังมีอีก ต้องดูแลฮายาซะหน่อยแล้ว รู้สึกเหมือนว่าห่างหายกับฮายาเหลือเกิน แม่งวิ่งไล่อยู่กับฟอเรน อือหือ What What <laughs> อีฮายาบ้างอีกแล้ว อ้า ไม่นะโดนสับอ้า กูกลับมาค่ะ Hero Never Die มานี่มานี่มาทำอะไรฮายาตู่กูฮะหืมมานี่ อะไรมึงอัญเชิญนาคีตรงนี้กูไม่สนกูจะฆ่ามึงมานี่มึงมาเน่มานี่แต่อีกระลอกมึงสาบกูเหรอมึงสาบกูเหรอหืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ฟอเรนอ้าอ้ากูเข้ามาไม่ทันช่วยด้วยช่วยด้วยอ้ากูรอดได้ไงวะนั่น เออ กลับมาแบบเลือดเต็มให้ตายสิ บอกเลยมันคือแก๊ปไบดีๆนี่เอง โอ้ยโอ้ยขี้ปวดอ้าวางบ่อแป๊บ What the fuck เดี๋ยวแอะ กูไม่รู้กูจะตกใจตัวเองที่โดนสับหัวแบะ หรือว่าฮายาที่มันไอ้นี่หมุนแล้วก็เข้าไปในบ่อ ไอเออร์ลอมันก็ขยันสกายฟอร์นะ กระทืบมันเลยทุกคนกูกลับบ้านแป๊บนึง มาแล้ว อ้าว อาญามานี่อีกระลอกอีกระลอกเวรมานี่อีเด็กกอเบาะอีอาญาอีเด็กกอเบาะไม่สามกูไปกบกูกลับบ้านแป๊บมานี่มานี่มานี่ What What ฮายาเหี้ยดีนะกูแทงก่อน เออบัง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 ให้ฮายาแป๊บนึงให้ตายสิคลิป What เฮียเพนมาอย่างเท่แล้วก็มาปล่อยทักเฮียอย่างสวยไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้สวยมาก ตีตี เออ แล้วก็ชนะ ขอบคุณทุกคนมากจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ก็บ๊ายบาย